วันนี้พามาโคคูนฟาร์มมีความกองซ้อนกองค่ะเยอะ สมาชิกภาพเยอะมากวันนี้กองซ้อนกองถ่ายกันไปมา เดี๋ยวเราพาไปดูโคคูนข้างในว่ามันคืออะไร เนาะเจอกัน bye ถึงแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่โคคูนฟาร์มนะคะ ก็จากที่เห็นตรงนี้ด้านหน้าจะเป็นจุดทางเข้านะคะ ทุกคนมาเสียแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้น แบ่งหลักๆเป็น สาม โซน ก็คือ Silk Heritage นะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องของตัวไหม เอามาทำเป็นผ้าทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนถ้าเกิดเราเดินจากสะพานนี้ตรงเข้าไป จะเป็นตัวของ Happy Farm นะคะ ด้านในก็คือจะเป็นมีไก่ นะคะ มีกระต่าย แล้วนี่เห็นด้านนี้จะเป็นตัวของฟาร์ม ที่เนี่ยเขาจะปลูกผักเองนะคะ เป็นแบบ ผักออร์แกนิกทั้งหมดเลย นี่น้องไก่ น้องไก่ มันมีแบบไก่พันธุ์แบบหัวยุ่งอะ หัวยุ่งนี่เขาเรียกว่าไก่พันธุ์ชิกกี้นะคะ น้องแบบต้องแบบปรับแต่งทรงขนนิดนึงนี่ค่ะน้อง ลูก ส่วนอันนี้สามตัวที่เห็นอยู่เป็นไก่ต๊อกนะคะ อันนี้ อันนี้ไก่ต๊อกสามตัว ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นตัวผู้ เพราะว่าน้องไม่เอาไข่เลย นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็น กระต่ายและหนูแกสบี้อยู่ด้วยกัน เพราะมันจะเป็นแบบจำพวกเดียวกันนะคะ ว้าว นี่ก็จะเป็นตัวของหนวดฤาษี อันนี้ก็คือจะเป็นตัวช่วยของ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มาด้วยความที่เขาว่ามีโคคูนอีทเทอรี่เองอะนะคะ ใบต่างๆนานาเขาจะปลูกเองแล้วก็มามาเด็ดที่นี่ได้เลย เป็นออร์แกนิกหมดเลยนะ อันนี้เราหลบร้อนกันนะคะ เรามาถึงตรงนี้เขาเรียกโซน
Cocoon Eatery ค่ะ
โคคูนอีสเทอรี่นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรานั่งทานกันก่อนว่ามีอะไรนะคะ
ค่ะ
แล้วตรงนี้เขามี เหมือนแบบบึงบัวค่ะ นี่ เนี่ย ตอนนี้เราถึงฟาร์มหมูเขาเรียกหมูหมูเลยนะคะ หมูแคะพี่เปิ้ลบอกว่า mini pig เพราะเพราะอะไรคะ
เพราะมันตัวเล็ก มันแคระแล้วมันก็มีจุดนี่ไงโหมันแบบน่ารักมาก
นี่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 น้อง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 ไปไหนแล้วเห็นเห็นน้องไหมเห็นน้องไหม ตอนนี้พี่เปิ้ลกำลังพาเราไปดูควาย
ค่ะที่นี่มีแต่เผือกค่ะถึงจะนั่งกิน
เฮ้ยเราเจอน้องแล้ว
อ่านี่นะ
นี่เราถึงแล้ว อันนี้คุณพ่อมีโชคนะคะ
มีโชคกับลูกอม
กับคุณลูกโอโม่ เดี๋ยวเราจะไปโซนที่มันมีเป็นแบบเรื่องเกี่ยวกับ ทอผ้านะคะ ไป ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับพี่นีนะคะ เดี๋ยวพี่นีจะเป็นคนให้คำแนะนำ
ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับทำมัดย้อมค่ะสีธรรมชาตินะคะสีสกัดมาจากเปลือกไม้นะคะต้นไม้ต่างๆที่และ
ค่ะ อืม ค่ะ นั่นก็คือตรงนี้มี product อะไรบ้างที่ให้ลูกค้าเลือกได้บ้างอะคะพี่นีคะ
แนะนำ ก็จะมีเอ่อผ้าเช็ดหน้าผืนเล็กๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ทำลายไว้ให้เรียบร้อยนะคะ
อ๋อ หรือว่าถ้าเกิดจะแบบมาเลือกตรงตรงเสื้อตรงนี้ก็ได้เลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวพี่นีบอกเรื่องสีนิดนึงได้ไหมคะ
อ่ะอันนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะจากไม้ขนุนถัดมาสีที่สองก็จะเป็นสีชมพูอมแดงอะนะคะตัวนี้จะเป็นเอ่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากไม้ฝางนะสีถัดมาจะเป็นสีม่วงนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะสีม่วงก็ทำจากได้จากไม้ไม้ฝางสีชมพูนี่ผสมสนิมเหล็ก
อ๋อ
นะคะแล้วก็หม้อสุดท้ายของเราอันนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะมาจากน้ำสามสีนี้รวมกัน
อืมค่ะ โอเค เรามาลองทำกันดีกว่า
ก่อนที่เราจะเอาไปทำการย้อมเราก็เอ่อจะพับแล้วก็ทำเป็นลายนะคะ
อืม
Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your missing someone. Love with, love with how much you miss her, and you, and you miss her, and you miss her, and you, and you miss her, and you did right from the start.
And you did right from the start. And you did
ครั้งหน้าแกจะพาทุกคน go explore to experience from travel กันที่ไหน ฝากติดตามทางช่อง YouTube จี อี ที Get และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะอ้อและฝากเพจ Facebook จี อี ที Get ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ